สวัสดีครับทุกคน ค่ะ ผลิตโชคนะครับเป็นผลิตโชคครับ สวัสดีแฟนๆของพี่ตีนาทุกๆคนด้วยนะครับ ว้าว วันนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ตีนาหน่อยได้ไหมครับ คุณแม่นะครับ ก็ ถ้าเกิดมีคนรักผลิตโชคก็ขอเสียง เบาๆให้หน่อยก็ได้นะครับ Thank you โอเค วันนี้ถือโอกาสนะครับขอ มาร้องเพลงบน stage ของพี่ตินานะครับขออนุญาตแฟนๆพี่ตินานะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมครับ Alright ผลิตโชคคนนี้นึกว่าตอนนี้ผลิตเล่น ลาสเวกัส โอ้โห เวทีจะอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ตินา ผมนี่ลื่น ไปอย่างนี้เลยจริงไม่ใช่ท่าเต้นนะครับคือท่าลื่น <laughs> ก็ ต้องขอบคุณนะครับ production สุดอลังการแบบนี้ ทุกคนทราบไหมครับว่า ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ได้ยินมาแว่วๆว่าแบบห้าสิบกว่าล้านนะ วันนี้ทุกคนถือว่ามา เป็นกำลังใจ อันยิ่งใหญ่ให้พี่ตินาขอเสียงหน่อยครับ Yeah ขออนุญาตพูดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า วันนี้ขออนุญาตผลิตพูด นานนิดนึงนะครับเพราะว่า แม่ ลงน้ำนะครับเปียกเลยนะครับก็ต้อง ใจผม ต้องติดขนตาใหม่ แล้วก็ มาต่อไป ผลิตไม่รู้ว่าจะนานไหมนะครับจนกว่าเขาจะบอกให้หยุดพูดได้แล้ว ถ้ายังไงช่วงนี้เป็นช่วงดีเลยทุกคนสามารถไปเข้าห้องน้ำได้ นะครับ แต่อย่าเพิ่งไปก็ได้ ก็ ผลิตโชคนะครับ อยู่กับพี่ตินามาหลาย moment เลยนะครับ เมื่อวานผมก็ มา run through นะครับซ้อมใหญ่กับพี่ตินาแล้วก็ มีพี่เอเทเรซ่ามาร้องด้วยกับพี่ตินาครับผลิตก็นั่งชมอยู่ตรงนี้ ผลิตโชคนึกว่า ผลิตนามสกุลอากิล่า เพราะว่าผลิตร้องไห้หนักมาก ผม ทัชมากนะครับ ก็เห็นพี่คริสติน่ากับพี่เทเรซ่าอยู่ด้วยกันที่ไรผลิตจะรู้สึกว่าแบบครอบครัวนี้ warm มากน่าอยู่ด้วย เสร็จยังเหรอครับ ยังไม่เสร็จเหรอครับขอพูดเรื่อยๆแล้วกันครับ เราให้คนพูดไม่เก่งต้องมาพูดเรื่อยๆอย่างนี้ก็ ใครมีเครื่องดื่มบ้างเอ้ยไม่ใช่นะไม่พัง โอเค เมื่อกี้ผมร้อง Toxic ไปของใครนะ Britney Spears ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะต้องเป็นแฟนคลับ Britney อยู่แล้วใช่ไหมใครเต้นแบ็กสุด มีใครโหชุด ว้าวขึ้นโชว์ได้เลย With the taste อ่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้พิจารณาเสร็จเมื่อไหร่ผมจะหยุดพูด เฮ้ยมีคนบอกว่าอะไรนะครับใส่เอียงแล้วเหรอโอเค งั้นไปหาแม่ไหม ไปเจอกับแม่ไหมครับ ดีไหมครับ เสียงมานิดนึง เพลงพี่นานะครับมีเยอะมากหลายเพลงนะครับแต่ว่า พอดีพี่ต่อ ก็ พอดีชอบเพลงหนึ่งนะครับ วันนี้ ถือโอกาส มาร้องด้วย เป็นเพลงที่ผลิตชอบมากและพี่ตินาชอบมากขออนุญาตร้องให้ทุกคนฟัง เป็นยังไงอยู่ตรงนี้ขอใหญ่ๆนะครับ และเราไปร้องกันพร้อมกันครับ Let's go.